ສະບາຍດີ morning มื้อนี้สิเตรียมไปขี่รถอยู่ hotel ได้กินหลายหลายอย่าง
ที่ปีกไก่
โอ้ผมสั่ง fish Let's go check it out. มีคนไม่กินกินชี
ต้องชิม
สวัสดีครับพี่พี่
สนุกมากครับสนุกมากเชียร์ครับ
ว่าไงพี่แซม กินอะไรเบียร์หรือยัง
ได้แล้วครับ
กินกินอะไรเนี่ยเทคนิคเทคนิคดูไปครับโอ้โอเคสบายดี morning มื้อนี้สิเตรียมไปขี่รถว่าไงน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องๆมาครับอยู่ hotel โหน้องๆครับตื่นแต่เช้าเลยนะนี่เจ้าภาพ ตื่นแต่เช้า
เดี๋ยวนะถ้าไปนู่นมันจะย้อนนะ
หน้าตาสดชื่นทุกคนนะ
เดี๋ยว
นอนตีห้า
ไม่ได้นอน
โอ้โหชิบหายแล้ว ไม่ได้นอนอ่ะแล้วทำเหี้ยอะไรอยู่ไม่ได้นอนนี่โอ้โหนอนไม่หลับคิดถึงใครนะจ๊ะคิด
คิดถึงคุณนายอยู่ที่บ้าน
เอ้ยทำไมพูดพูดหวานเหมือนนะเพิ่งเดือนห้าอันนี้น้องๆ
ครับ บอกว่าตอนเลยด้วย
เออน้องๆน่ารักทุกคนนะครับเจ้าภาพซีสุด
งั้นงั้นอีกทางหนึ่งขากลับ
ว่าไงเมาไหมจ๊ะ
โอ้ยพร้อมแล้วครับผม พร้อมออก
เมาบอกเมื่อคืนนี่
ฮะ
บอกเมาว่ะ
ไม่เมาครับผม
เออ
แต่ไม่เหมือนเดิม
เฮ้ยเดี๋ยวกำลังจะเตรียมตัวไปขี่รถอ่ะโอ้โห ว่าไงนอนหลับดีไหมสวี
หลับสบายครับ
อืม
หลับไม่รู้เรื่องเลยขนาดไอ้กุ้ยไอ้ตุ้ยกลผมยังไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ เออกำลังเตรียมตัวที่เดินทาง ไป cruise แถวริมทะเล ไม่ได้ไปขี่รถจักรมาที่ซ่อนหมู่ เนาะ อันนี้พวกน้องๆมาหา พี่บิลลี่ โอเค เรียบร้อย พร้อม เยอะแยะ
มันขี่ที่มันไม่ได้ไปตามนะมันไปเลยนะ
เออ ไป LA เลย
ไปเลยนะ เดี๋ยวขับ
เดี๋ยวเมียผมเอาไปแก้ขัดไป
น้องป้า
ด้วย
I need I I need another one.
เจือนที่หมาย
You got extra?
Huh? Extra what? Handkerchiefs?
Yes. ว่าไงน้องไอ้น้อง เมาเปล่าคืนที่แล้วเนี่ย
โอเคพี่ เมาอยู่ครับ
แห้งเปล่าไม่แห้งนะ
แห้งอยู่นิดนึง
เออ
อ่า
อันนี้เจ้าภาพนะครับ น้องมันน่ารักมาก โอ้โหอากาศนี่โคตรดีเลย
เอออากาศดีพี่วันนี้
อากาศดีครับ
มีแดดมีแดด
ตุ้ยพร้อมนะ ตุ้ยพร้อม อยู่ประมาณนี้ ทุกคนพร้อมเลย แต่ น้องๆ สวัสดีครับพี่ลิพี่วิลลี่
Good morning ครับ
สบายไหมดูหน้าดูหน้าตาสดชื่นนะพี่
สดชื่นหน่อย ได้นอนเต็มที่ครับ <laughs> คราวนี้
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดครับ
ลงรถกัน ติดกันเลย เจอกันไป กำลังที่เตรียมตัว เที่ยวไป
แค่ล้อ
ทัวร์
ได้ล้อได้
คนที่นี่รวย
ป้าป้าเขาจะเอา
ซื้อต่อพี่สามสิบ
ยังพากันเบิ่งยังเบิ่งกันยาวๆเด้อมื้อนี้สิพาไปเลาะทะเลแล้วก็สิพาไปพาพี่น้องไปเบิ่งของงามๆอยู่เซนอยู่เซนฟรานซิสโกเอาว่าไงพี่เอาดิพี่
ยังไม่ว่าต้องสมาธิ
อ๋อโอเคตอนนี้ก็มาถึงที่จุดหมายปลายทาง
ใช่
รถเสีย
พี่ปกติผมไม่ให้ใครซ้อนซ้อนมาปุ๊บไปหนักเลย
เออ
ไม่หมายถึงตัวรถไม่ใช่คนซ้อน
เดี๋ยวพวกพี่ก็ไปทำตามคลิปต่อกันพี่
โอ้ดีนี่รู้ก็ว่าเดี๋ยวขี่กลับไป
นี่รถเสีย
ใช่ดีแล้วที่เราเห็นนะไม่งั้นจุ้งเลย
สองลำ
สงสัยต้องอยู่ต่อสองสามวันแหละ
ได้อยู่กับเคนได้อยู่เป็นเพื่อนเคนเลยเนี่ยเออแชร์ห้อง
ปาร์ตี้ทุกวันร้านร้านชื่ออะไรนะ
ละพัดครับ
ต้องรับพัด
ลาพัดเออลาพัด
ได้เลย
ฮะลาพัดต่อทุทุนายลาพัดต่อ
รับพัดรับพึงถึงเทิดไปเลย
รุ่นน้องของสูงกุหลาบที่อยู่สูงกุหลาบก็จะมาจอยด้วย
อ๋อได้
ก็ไม่ไม่คงเยอะ
ที่เขาอยู่กันวัน
อยู่
อ๋อโอเค
ใกล้จะถึงแล้วได้แล้วปะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วสุดยอด
แล้วกลับอีกทางหนึ่ง
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราแล้วกลับ
อาจารย์ไปไม่ได้นะสงสัยตาย
อีกเส้นหนึ่งไม่ต้องมีเธอ
เออ
พี่กี้นั่งรถไหมฮะ
อ่า
ฝากน้ำด้วยเพิ่งจะเปิด
เดี๋ยวพี่กินมาโอเคนะ
ครับผม
ดื่มน้ำป่ะเย็นเย็นมีใครหิวน้ำบ้าง
ครับผมครับขอน้ำหน่อยเออไปก็ได้พี่อีกไกลป่ะดูดูแมป
ห้านาที
พี่ไกลไหม
สิบนาทีเอาท่านพี่มาถึงเลย
แหมวันนี้อุปสรรคเยอะแต่ทุกคนปลอดภัยก็ดีใจนะ
นะ
เราสองคนพี่น้องก็รอดรอดปลอดภัยมา
เออ
ดีแล้วล่ะมัน
ดีแล้ว
ไม่งั้นเราพี่ก็ไม่สบายใจแล้ว
น้องก็ไม่สบายใจด้วยนะทุกคนสบายใจ
นี่เราถือว่าเราโชคดีใช่ไหม
มากิน
มีเหตุเตือน
มากินข้าวมากินข้าวที่ร้านไหนทุกคน
เมาเทนเซอร์เวิ
อ่ะทุกคนเดินทางตลอดปลอดภัยมาถึงแล้วครับมาฮอดห้างอาหารแล้ว
มันมันลายเดียวใช่ป่ะ เออเวลามันทางแคบเราบอกว่าลายเดียวเราขับทิ้งห่างได้แต่ว่าให้เราคิดว่าเราเบรกทัน
อยู่ถึงอยู่ถึงภูเขา
รถเราจะไม่เหมือนไม่เหมือนในรถสปอร์ตมันเบรกไม่อยู่เข้าใจไหม
เขาป่า Are you okay?
พอเราเบรกกระทันหันปุ๊บไอ้ข้างหลังก็ชนเราพี่เข้าใจยังเพราะฉะนั้นเราต้องทิ้งระยะห่างรู้ไว้นะใช่ไหมแล้วก็change เกียร์เล่นเล่น
หาฮอดไปกินข้าวอยู่ห้านอาหาร Mountain Barbecue
ใหญ่กว่าซันฟานเยอะเลยซันฟานจะมี
เอาไงเรียกเรียกโทรลงไป
อันนี้กลุ่มน้องๆ from Cisco.
เหี้ยขับกลับมาได้
โอ้โหมากินข้าวมาซอกกินข้าวอีกบรรยากาศอยู่เทิงภูมาอยู่เทิงภูซานฟรานซิสโกโอ้แถวยาวนะ
ไม่ใช่ได้ไงพี่ไม่แผดนั่นน่ะ
ตามกันมาหมดแล้วเอาทีนี้ก็มาถึงฮอดโรงเบียร์เอาแล้วเริ่มแล้วเนี่ยไป Let's go check it out inside.
And then someone lit off one in a
No, I think
like five feet from us, and it literally
I never with the motorcycle.
อันนี้โรงเบียร์อยู่แซนแฟนหรูหราอลังการนั่งเลยนั่งเลย นั่งนี่ดีกว่าไหม You go upstairs, you want go upstairs or no?
มันนั่งกันให้หมดอยู่แล้ว
Hey, you want go upstairs?
No, okay.
จะทานอะไรครับ
เนี่ยดูนะ
มีอะไรบ้าง
ลากลงมาใช่ไหมปุ๊บเห็นไหม
อันนี้
สแกน
โรงเบียร์ ท่านท่านให้เบียร์เลยพี่น้อง โลโก้ โรงงานเบียร์ What are you gonna eat? Double cheeseburger?
Huh?
What are you gonna order?
They, I don't know. They were looking at, they have a, I think they have.
สั่งอะไรกันได้ยัง สั่งคนละอย่างนะ แล้วก็มาแชร์กันที
เออได้
แล้วก็ได้กินได้กินได้กินหลายหลายอย่าง
พี่ปีกไก่
เออ ผมสั่ง fish chip
โต๊ะไหนนะโต๊ะไหน
ได้ตัวไหนก็ได้
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวเบียร์เป็นโต๊ะโต๊ะไปเลย
เฮ้ยไม่เป็นไร
Chips and guacamole.
ไป Let's go check it out. เป็นห้องเบียร์ มีคอเบียร์ คอเบียร์ไง มีคนนั่งกิน Aloha Coffee มีบาร์มีเบียร์สารพัด Are you guys order something?
Yeah.
What?
Yeah.
Double cheeseburger? Double burger?
No.
No?
Wings.
Wings? Wings good. Sounds good. Oh, the bar. Yeah. Thank you นะครับ ที่
You're welcome ครับ
มา take care today.
โอ้ย บายชอบ
พี่เคน เป็นไงครับ โอ้โห
ครับผมพี่
ไอเทพเทพเทพอะไรนะ รอรอข้างเทพ
โชคดีมีแฮง
มีแหง
โชคดีมีแฮงใช่ไหมภาษาลาว
<laughs> ภาษาลาว
เออนั่นนั่นเออคือคือคือพรุ่งนี้มาให้กันแหละพรุ่งนี้
อ่าโชคดีมีแฮง
ถูกต้องแล้วครับ
อ่าขอสัมภาษณ์บ้าง
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้
โอ้ จิตใจสดชื่นม่วนหลายมื้อนี้
ไม่เป็นไรเอาไว้ข้างนอก
วันนี้มาที่ไหนครับเนี่ยมาเนี่ย
มาที่ Pacific
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็เจอ
เบียร์ เฮ็ดเบียร์สดมื้อนี้
อ่า อ่าพูด
อยู่ซานฟรานซิสโก
โอเคว่าวลาวไป
เอาลาวนะ
เออว่าวลาวสิ
ครับ มื้อนี้สนุกหลายมาเที่ยว
อือฮึอือฮึ
เจอ พี่ๆน้องๆ
อืม
เพื่อนๆ
อืม
วันนี้ก็เตรียม โตสิไปต่อ
อือฮึที่ไหนอ่ะ
ไปดูสะพาน
ไปดูสะบาน เอ๊ะสัมภาษณ์
งั้นพูดว่าว่าวลาวไปก่อนทีเดี๋ยวกันทีเดี๋ยว ว่าว
Are you okay? You drunk?
Yes. No, I'm sleepy actually.
<laughs> Sleepy, so tired. Eh?
Yeah.
It's all right.
Yeah.
You got a couple steps to go.
Yeah, I hear.
And we hit to dinner.
And then we go back. Yeah.
Yeah, we gotta eat seafood tonight.
Yeah.
ก็
Sounds good.
ล้อกับยางไซส์เดียวของผมเลย
เหรอโอ้ยขโมยไปล่ะ
เออ เอาไหม
ยกไปทั้งคันเลย ประตูที่อันนี้ภาคพี่น้องเอาอยู่พวกเซนเฟสเขามาเบิ่งกัน
ไม่ตกลง
โอ้โหนี่มันกระแทกคนขับ
มาภาค
ตอนด้วยนะ
มาภาคอยู่เซนแฟรนซิสโกต้นไม้งามงามพี่น้อง
มันอาจจะช้ำมาตั้งแต่เมื่อวาน
เขาสิเอานะต้นไม้
ไม่เอางี้ก็ตกลงจะเอาเอาไหม
พักพวก
ก็ต้องเอาเพราะพี่มัน
เอาจะได้ให้เจฟไอ้ไอ้แจ๊คเขาจัดการให้จบ
เพราะมันขี่ไม่ได้มันขี่ยังไงเราแล้วจะไปซ่อมยังไงอ่ะ
เอางั้นตามนั้นไม่เราได้คุยกันเลย
โคตรเย็นเลยเนี่ย
ตามไม่รอด
โอ้ทางปุ่น
กันได้นะใส่
พวกน้องๆเฮ็ดปิกนิกไทยท่าอ่ะน้องๆมาปิกนิกท่ามื้อนี้ Sunday fourth of July
เนี่ยเห็นไหม มันมีเหตุการณ์เนี่ยมันมันช่วยเลยนะที่เรารู้ที่ต้อเขารู้ตอนนี้ก็ดีเกิดเดินทางกลับไปนี่ไปเป็นกลางทาง
มีเพื่อนเลย มันนั้น นี่นี่นี่น้องๆมาปิกนิก
เอางั้นตามนั้นนะตรงนี้เราก็ออก เช้าเลยดีไหม
ทุกคน Thank you, thank you, thank you.
พี่กี้จะเอาไอ้กุ้งวุ้นเส้นอยู่ไหม
ผมเมื่อคืนผมเห็นสมเด็จ
โอ้ไม่ไหวนะ
นี่เดี๋ยว พี่ผมผมเมื่อคืนผมผมขอดูสมเด็จหน่อยได้ปะผมดูตั้งเมื่อคืนละ
เออ
โอ้โหสุดยอดเลยขอบคุณครับเออ
อ่าไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยวจะเอากุ้งของวุ้นเส้นมาแลก
โอ้
เอาพี่คีชอบ
สุดใหญ่มาดีครับพ่อ
ได้อะไม่เห็นไฟเหรอ
ไปไงครับไปบาร์บีคิว
พี่ไปดูไฟนะ
โอ้บาร์บีคิว
เปลี่ยนแล้วต้องเราต้องมาโมมันรถช็อคมอนโลนี่มันสั่น
อ่า
ไม่รู้
พี่เจฟก็มอนโลไหมเหรอ
ของพี่เจฟก็มอนโลนะ
รับงาน
ไอ้เจฟมันมันบอกว่ามันก็
รั่วฮะรั่วขับไปกดไปขับไปกดไปแต่ไม่รู้รั่วโช้คหรือรั่วตรงไหน
สงสัยขวาไม่ได้ไปมั้งปิดแล้วใช่ไหมพี่
สวัสดีครับ
มาดีครับพี่นี่พี่
สนุกมากครับ สนุกมาก Cheers ครับ
พี่ใหญ่พี่หนึ่ง
Cheers
Happy Fourth July ครับ
ผมทำธุรกิจขนส่งพวกเนี้ยนะฮะ
ว่าไงพี่แซม ได้เบียร์หรือยัง
ขนาด
ได้แล้วครับ
เทคนิคเทคนิค บาร์บีคิว ว่าไงครับช่างตุ้ยอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
ไม่สนุกเขาก็โยนเขาผม
กินกินอะไรเนี่ย ดูหน่อยสิ โอ้
พี่ช่วย
ย่างเนื้อช้าง
ช่วยช่วยค่านั่นแล้วเอาพี่ถอดชอบของ
ขอชิม
แล้วก็ใส่ข้างหนึ่ง
ไส้กรอกอีสานนะ
แล้วก็
พี่เจ๊กว่า พี่แจ๊คจะขับไกลมาก
เทคนิค
มีข้างข้าง
โอ้จะส่งข้างมาไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
นิดหน่อยพิธีการไม่
แล้วอย่าตามหลง
หลงอย่างนานมึง
ไม่อยู่ต้องไปเลี้ยวไปตรงนู้นดิผมไม่มองเลยเลี้ยวมาอย่างนี้
สรุปหลงเหรอ หลงทาง
หลงแต่ว่าแต่ว่าตอนออกนี่เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ
อ๋อ
ดีนะที่เป็นก่อน ไม่งั้นต้องล้มแน่นะ ร่วงแน่ ไม่คุยหรอกพี่ไม่ไหวหรอก ยางหมดแล้วเดี๋ยวเข้าไป ไม่ได้เปลี่ยนเมื่อกี้
สนุกครับวันนี้สนุก ยาวๆนะครับ
สนุกจอดซ่อมรถ
เอ๊ะเอ๊ะมา
ระวังเข้ามาในถนนนะเข้ามาในถนนนะอย่าไปยืนในนอกถนน
มันก็ทะลุสักที่แหละ
หลงทาง
กูเห็นมึงจอดตรงผมมึงเพื่อว่าเฮ้ยเหี้ยไม่ใช่แล้ว
มันมันต้องซ้ายต้องมันผ่านตรงไหนนะไม่มึงขวามาสองทีแต่จริงมันต้องซ้าย มึงซ้ายมาสองทีจริงมันต้องขวาไง
กูก็นึกว่ามึงรู้ว่าทำทางใหม่แล้ว
รวมพล รวมพลมาอยู่ที่รถ
นี่ต้องไมกี้คนนี้เขาถึงไหนถึงกัน เขาโอ้โหลีนก็ลีนเอียง พร้อมโชเฟอร์เลย โอ้โหทางสุดยอด
ทางสวย ทางสวย
ครับถ้าผมเอาชีมาสงสัยต้องพับอยู่ตรงนี้แหละ
ดีแล้วที่พับอยู่ข้างล่าง ดีแล้วที่พับอยู่ข้างล่างถ้าเราพับข้างบนได้งานใหญ่อีก
ยังคุยกับชียังไหน